วันนี้มาแอ่วไก๋ขนาด สวนปรีชา ดูดอกไม้ครับ สวยงาม มีต้นไม้หลากหลาย ตั้งแต่ผักฮี้ ผักเหียด มากมาย นี่ตี้เล่นดนตรีครับ ลานดนตรีก็งามอยู่นี่ ต้นไม้หลากหลาย สวนปรีชาครับพี่น้อง สวนปรีชา สวนปรีชา ใบเฟิร์น ใผบ่เกยมาก็มาหันเน่อ อยู่แม่ฮ้างนี่บ่ได้ <laughs> นี่ มาไก๋ขนาด แม่ฮ้างส่งเข้าประกวด มีน้ำตก ดูน้ำตกครับ มีน้ำหลากหลาย มีต้นเฟิร์น ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น ดูใกล้ๆ น้ำตก ความหลากหลายของน้ำตก แน่ น้ำตก ธรรมชาติสรรสร้าง สวนปรีชา บ่นึกว่าแม่ฮ้างนี่จะมีสิ่งตี้สวยงาม <laughs> น่ะ ดูหลังน้ำตก โอ้ น้ำตกนี่มันอยู่ก๋างเลย ใบเฟิร์น สวนส้มปรีชา นี่ ซื้อเข้าอะไรนี่ คนละ 50 บาทครับ วันนี้วันเดียว ใผมา มาได้เลย ปกติเท่าไหร่นี่ ปกติ 90 บาท นี่มีบันได มีดอกไม้ มาดูความหลากหลายของพันธุ์ไม้ต่างๆ ครับพี่น้อง นี่ยอดน้ำตกอยู่ปุ้น สวนส้มปรีชา สุดเจ้นหูเจ้นต๋า สวนส้มปรีชา อันนี้ของแต๊ของเทียมนี่ นี่ น่าจะเทียม สวนส้มปรีชา อำเภอฝาง ปกติวันละ ป้อจายคนเฒ่า 90 บาท ซื้อบัตรผ่านเข้ามาครับ วันนี้วันที่ 5 ธันวา ลดเหลือ 50 บาท ทุกแง่ทุกมุมมีต้นไม้หลากหลาย มีสวนน้ำตก เข้ามาแอ่วได้ครับปี้น้อง บ่ต้องแอ่วไก๋เนี่ย อยู่แม่อาย ฝาง ไชยปราการ มานี่ได้ นี่ต้นส้ม มีน้ำพุอีกต่างหาก ผุดออกมาจากเมืองบาดาล อยู่เมืองฝางปอจะอายุปอปานนี่ ยังบ่ฮู้ว่ามีสวนส้มแห่งนี้